สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2565 นะคะ สาวดำก็จะมือมาขอโทษจะมือผลว่า <laughs> จะมาซื้อ จะมาซื้อ หม้อ ใบเล็กๆค่ะ แล้วก็ มาม่า แล้วก็ไข่ แล้วก็โจ๊ก แล้วก็ กาแฟ แล้วก็ แก้วพลาสติก แล้วก็ ไม้ขีด แล้วก็ธูป แล้วก็เทียน เตรียมให้ พ่อปู่ นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบอกขอบใจขอบคุณลูกบุญธรรมมากๆค่ะ นะคะ ที่ดูแลช่วยเหลือ นะคะ สาวดำ มีหน้าที่กับโยมอีก3 คน 4พ่อปู่ 5 สาวดำนะคะ ไปส่งพ่อปู่ที่ถ้ำนะคะ เพราะว่า คำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ท่านบอกว่าให้ร่าง ไปบำเพ็ญอยู่ที่ถ้ำ นะคะ ก็ร่างพ่อปู่ก็ต้องไปตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะ ตอนแรกว่าจะเดินทางวันที่ 7 เมื่อวานนี้ สาวดำไม่รู้ค่ะ คือเห็นท่านพูด สาวดำว่า ได้ยินว่าเป็น 7 แต่พอเมื่อเช้านี้สาวดำถามพ่อปู่ เมื่อวานนี้สาวดำถามพ่อปู่บอกว่า ให้เลื่อนไปเป็นวันที่ 11 ค่ะให้เลื่อนเป็นวันที่ 1-1 นะคะ สาวดำก็จะไปด้วยกัน 5 คน ค่ะ เดินทาง แต่เช้านะคะ แล้วรถนี่ขึ้นถ้ำไม่ได้นะคะ ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ รถนี่ก็จะต้องจอดข้างล่าง แล้วก็พากัน ขนสัมภาระ ขึ้นไป ในถ้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลา พากันลาพ่อปู่เดินทางกลับ สาวดำก็ มาดู คนงานเขามาดูช่างที่เขาปูกระเบื้อง แล้วเขาก็จะทำฐานไก่ ของ องค์พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะที่ ช่างเขากำลังทำฐาน เพื่อที่จะเอาพ่อปู่ไก่ ขึ้นตั้งที่หน้ากระท่อมศาลานะคะ สาวดำก็มาอยู่ดำเนินการต่อทางนี้นะคะส่วนพ่อปู่388ท่านก็ ไปตามคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุโธให้ไปปฏิบัติอยู่ในถ้ำนะคะซึ่งสมัยก่อนท่านก็อยู่ในถ้ำนั้นนะคะ ทีนี้พ่อปู่บอกให้ไปอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะได้บำเพ็ญท่านบอกว่าให้ไปชาร์จแบต ให้ไปชาร์จแบตให้เต็ม เพื่อที่จะได้ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ท่านพูดอย่างนี้นะคะสาวดำก็พูดตามที่ท่านพูดและสาวดำก็บอก FC ของสาวดำผู้ใจบุญทุกคนค่ะ นะคะ FC ของสาวดำนั้น เป็นผู้ใจบุญที่แท้จริงนะคะเราวัดกันได้เลยจาก ดูแลสวนธรรมมา2 ปีนี้ค่ะ นะคะแม้ว่าจะถูกมั่งไม่ถูกมั่งล้มลุกคลุกคลานยังไง FC ก็ไม่เคยทอดทิ้งสาวดำนะคะแม้ว่าสาวดำจะเคยท้อ เคยจะเลิกทำสวนธรรมเคยจะยุติ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะคะ แต่ว่า FC ก็ ให้กำลังใจ สู้ บอกคุณแม่ต้องสู้สาวดำต้องสู้นะคะการมีกำลังใจนี่แหละค่ะที่ทำให้สาวดำต้อง ได้อยู่ถึงวันนี้สวนธรรมนะคะ สาวดำก็เข้าใจค่ะถ้าเลขไม่เข้า FC ก็ไม่มีปัจจัยที่จะส่งช่วยสร้างโน่นสร้างนี่เนาะ เราก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่สาวดำก็ต้องรายงาน FC ของสาวดำให้รู้นะคะว่าเราก็คือครอบครัวเดียวกัน เราคือครอบครัวเดียวกันเราไม่ให้ร้ายกันเราไม่ติฉินนินทากัน เรามีแต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีความเมตตามีความอนุโลมมีความ ให้อภัยกันไม่ว่าเขาว่าเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ แล้วงวดนี้ตัวเลขก็ ให้ออกสาวดำก็ได้มีตัวไหนที่ให้ สาวดำก็บอกหมดนะคะไม่เคย ไอ้นั่นกันจะไม่เคยว่าจะมากักมาเกิกอะไรไว้ว่าอาจารย์ไหน เลขไหนเขาส่งให้มาสาวดำก็เอาลงตามนั้นแหละค่ะ นะคะ วันนี้เป็นวันที่8ค่ะ11ก็เดินทางนะคะ ไปส่งพ่อปู่ ที่ถ้ำนะคะแต่ถ้ำไหนสาวดำก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าท่านไม่บอก แต่ว่าก็ต้องไปส่งท่านถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้วค่ะก็ถึงจะรู้ว่าถ้ำไหนนะคะ แต่ไม่ใช่ ที่ถ้ำวัดถ้ำภูน้อยนะไม่ใช่นะคะ ตรงที่เราขึ้นไปกันลำบากลำบนรถสาวดำก็ไปพังอยู่ที่วัดถ้ำภูน้อยนั่นแหละค่ะเพราะว่าไม่มีถนนเพราะว่าเป็นหินเป็นหนทางเป็นหินอิลุกขลุกขลักยากมากที่สาวดำไป เดี๋ยวได้เข้าศูนย์2 ครั้งแล้วค่ะ <laughs> โอ้วันนี้มีตลาดนัดป่ะเนี่ยอ๋อวันนี้วันอะไรเนี่ยอ๋อวันอังคาร อ๋อวันนี้วันอังคารจ้ะอุ้ย แล้วก็ฝนก็ตกแรงแรงเมื่อวานท่านผู้ชม ตกแรงมากแล้วก็ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ ทีนี้พอไปตลาดนัดก็โอ้ยผลไม้ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ซื้อกันกินเลยเนาะ ต่างคนต่างปลูกต่างคนต่างปลูกไร่นาของใครใครมีที่ใครมีที่มีทางไร่นาสาโท ของแต่ละคนนะคะล้วนแล้วแต่มีของอยู่ของกินเพียบ ก็ไม่รู้จะขายให้ใครละบาทนี่เนาะเพราะว่ามีแต่คนขยันพอฝนตกปั๊บนี่ก็พากันมีกำลังใจก็โอ้ย ไถนามั่งปลูกโน่นปลูกนี่ปลูกเยอะแยะมากมาย ปลูกทุกอย่าง นะคะ ปลูกทุกอย่างพอมาขายตลาดนัดก็ไม่ค่อยขายได้เพราะว่า เขาก็ปลูกเองกันทุกบ้านเลยค่ะ ปลูกทุกบ้านเนาะ <laughs> โอ้ตลาดนัดค่ะ นะคะ อ๋อวันนี้วันอังคารตลาดนัดวันอังคาร วันอังคารที่2ของเดือนนะคะก็จะเป็นตลาดใหญ่ นะคะ ขอบคุณน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของ เพื่อน พี่ของพ่อแม่ เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกคนค่ะที่ยังให้ความรักและความเมตตาปราณีกับ สาวดำนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ อยู่ตัวคนเดียวฟันฝ่าอุปสรรคไม้จิ้มฟันยันเรือรบ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบางครั้งน้ำตาก็ไหล นะคะ ตั้งแต่เป็นนักร้องมาก็ตั้งแต่เด็ก ขับรถไปร้องเพลงไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียวค่ะ นะคะ มีคุณป้า เรียนอยู่ด้วย 2-3 ปีตั้งแต่เริ่มดังท่านก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นก็ไม่เคยได้มีใครนะคะสาวดำก็จะ อยู่คนเดียวค่ะ ค่ะอยู่คนเดียว นะคะ ดูแลตัวเองมาตลอดแล้วก็ต่อมาถึงมาได้มีน้อง มะขามน้ำค้าง พอน้องมะขามน้ำค้างอยู่ ก็มาเป็นรุ่นของเลโต้ พอเลโต้หมดบุญไปก็มามีโตโต้ พอโตโต้ก็หมดบุญไปอีกแต่ทีนี้ก็เหลือแต่ยาย่าตอนนี้อยู่กับยาย่าท่านผู้ชม อยู่กับลูกสาวของโตโต้นะคะก็เอามาขัดสีชวีวันเอามาฝึกมาหัดแต่ว่าเขาก็ฝึก ยังไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเขาอายุ เขาก็3 ปี 4 ปีแล้วก็เลยฝึกยากหน่อยยาย่า ฝึกยาย่าเอาไปไหนมาไหนด้วยฝึกให้ทุจ้าฝึกให้ ยกมือไหว้อะไรเนี่ยทำไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า เด็กเขายังไม่นั่นเนาะเขาไม่ชินเขาไม่รู้จักเลยคำว่าทุจ้าทุจ๋าเนี่ยเขาก็ไม่รู้ <laughs> ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวสาวดำมาแวะซื้อ มาซื้ออาหารให้เขาจ้ะ ซื้ออาหารให้กับยาย่า ยาย่าทั้งซาร่าทั้งมาม่าเหลืออยู่ทิฟฟี่เหลือทั้งหมด4 ตัวท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขก็อย่าลืมดูนะคะอย่าลืมดูทุกคลิปนะคะเลขในสวนธรรม นะคะว่าจะได้รู้ว่ามีกี่ตัวกี่ตัวนะคะจะได้ไม่ต้อง ภาวะพะวงงงสงสัยนะคะเวลาเลขออกมา ก็จะได้รู้ว่าใครให้ตัวไหนตัวไหนเราชอบของใครคนไหนไม่ใช่ว่าเจาะจงจะซื้อเฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ อันนี้มันยังไง ค่ะเลขของใครก็อยู่ใบไหนเราชอบใบไหน เราก็ซื้อเอานะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า